Ich denke, wir waren hier schon mal.
อือหือ เหมือนมาสำรวจป่าเลยวันนี้ สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เหมือนเรามาสำรวจป่าน่ะ ตายพืชซะ เฮ้ยยังพอเอาได้อยู่เด้ พอเอาได้อยู่จ้า ได้อยู่ เอาวางให้แผนกตัดขา หนาวอยู่นะวันนี้ 8 องศา ตายพืชเสือเอา ว่าสีขาว Sehr alt สีขาว มากอยู่เด้บริเวณนี่ รอยนะร่องรอยมากอยู่ ยังคงเห็นเห็ดล่ม ยังคงเห็นเห็ดล่ม เอาไหม <laughs> เห็ดล่มเด็กๆยังมีอยู่นะคะ เนี่ย เอาไปทำแหนม เอาไปทำแหนมดีกว่า เห็ดมากอ่ะปลานี่ ปลานิดๆปลาน้อยๆแต่ว่าเห็ดหลาย เนี่ยใจพื้นเสือเอา เฮีย แต่ว่าแก่แล้วแหละ แก่แล้ว แต่ขาก็ยังดีอยู่นะ แต่ปล่อยไว้ ปีหน้า ป่านี่ดีอ่ะ แผนการของปีหน้ายังดีเลยเนี่ย วันนี้มาสำรวจป่า แต่ถ้าไปเจอเห็ดเดี๋ยวก็จะได้ดูด้วยกันจ้ะ เดี๋ยวไปดูเห็ดด้วยกันเลย Wir haben Vielzeit นะ มาป่าเดิม ป่านี่สวย นี่ไง ยังมีหลงเหลืออยู่นะคะ สไตล์พื้นซะ ใจพื้เซอ งามแปด อ่ะเฮีย มีตัวตายตัวแทนนะคะตอนนี้งามมาก เก่า อย่างงามเลย อาร์ต <laughs> พอได้อยู่ เฮ็ดมากนะปีนี้ เหมือนพวกเรามาเจอ ที่ใหม่ที่ มีเฮ็ดเยอะ จะพาทุกคนไปลองดูเห็ดเกาลัดนะจ้า เห็ดเกาลัด คอยดูว่าจะมีไหมปีนี้ แก่ไป พอได้อยู่ เห็ดเกาลัด เห็นไหม ยุงอ่ะ
Jung. Jung wie die Mütter. Jung.
พอได้พอได้
Können mit meinem.
ไม่
Aber du wolltest Messer?
เพีย
Ah.